สวัสดีครับผมวันนี้มาแกะกล่องตัว GP ห้าหกเก้า นะครับ มาดูกัน นะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นะครับตัวนี้นะครับภายในกล่องนะครับแกะกล่องมานะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอการใช้งานที่เป็นคลิปวิดีโอแนะนำการใช้งานต่างๆนะครับ ในเมนูต่างๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะ มีลิงก์ให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สั่งซื้อไปก็ ขอลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์ที่เป็นคลิปเต็มในการใช้งานนะครับให้ นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับหนึ่งตัว แล้วก็คลิปหลังนะครับ ในกล่องตัวเครื่องแล้วก็คลิปหลัง แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ความจุ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อ่าจริงๆตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับ อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ ไม่ถึง หกพันแปดร้อย นะครับลูกค้า ผมเอาความจริงนะครับ โอเค ท่านชาร์จเต็มตัดนะครับหนึ่งอัน แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ มีกรองกระแสด้วยนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ มีกรองกระแสให้ด้วย โอเค แล้วก็ สายกาดยางนะครับหนึ่งต้น สายกาดยางหางหนูอ่อนนะครับหนึ่งต้นไม่หัก โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกัน นะครับ ดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับเก็บกล่องแล้วเดี๋ยวผมจะวัดกำลังส่งอะไรให้ อ่ากำลังส่งจะอยู่ที่คลิปที่สองนะครับลูกค้า จะมีสองคลิปนะตัดออกเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว อ่ามีคลิปหลังมีอะไรครบตามในกล่องในในตอนแรกนะครับ แล้วก็มาดูเปิดกล่องกันเอ้ยเปิดเครื่องกันนะครับ เปิดเครื่องก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปล็อกปกตินะครับ
Welcome.
นะครับมานะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ไอ้ตรงตัวเลขเนี่ยนะครับ ความถี่เนี่ยเรากดได้เลยนะครับ
Four, zero,
มันก็จะมีทั้งหมดหกย่านนะครับ ตัวนี้มันอยู่ในโหมดไอ้นี่ดีกว่าโอเคกดได้เลยนะครับ
zero, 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 zero.
นี่ครับ ยู เอช เอฟ นะครับ ก็กดได้เลย แล้วก็อ่า Air Band นะครับ Air Band
Channel mode, channel mode, frequency mode.
ตัวนี้ช่องความจำนะครับ อ่า Air Band เนี่ย Air Band กดได้เลยนะครับผม
One, one, nine, one, zero, zero.
นี่ครับ กดได้เลย มันจะเป็นโหมด โหมด เอ เอ็ม อัตโนมัติเลยนะครับ นะครับ มันจะเป็นโหมด เอ เอ็ม อัตโนมัติเลยนะครับ ความถี่ย่านสองสี่ห้าก็ ไปได้นะครับ
Two, four, five, zero, zero, zero.
เนี่ยย่านสองสี่ห้านะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะ standby สามบรรทัดเลยนะครับ standby สามช่องนะผมส่วนช่องที่สี่บรรทัดบนเนี่ยจะเป็นช่องช่อง main หลักนะครับ main หลักก็คือตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดเนี่ย นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะมันจะเอาตรงนี้เนี่ยมาแสดงหน้าจอ main ด้านบนนะครับ ก็คือกดอย่างเงี้ยปุ๊บ เห็นไหมครับ มันลงมาข้างล่างหน้าจอข้างบนก็จะดีดขึ้นเป็นหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับ
One six eight seven seven five.
เนี่ยครับกดความถี่ได้เลยนะครับลูกค้า นะครับ ก็ตรงฝั่งด้านขวามือเนี่ยตรงนี้จะเป็นบอกโทนบอกอะไรพวกนี้นะครับเราก็เวลาเราตั้งโทนตั้งอะไรก็จะบอกหมดเลย ว่าเราอยู่ในโทนส่งอะไรโทนรับอะไรแล้วก็มีบอกกำลังไฟด้วย นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึง
One five five four seven five.
เดี๋ยวใส่สายอากาศนะครับให้สัญญาณเข้า ครับ ฟังเสียงอุปกรณ์ภายในกล่องก็ตามที่แกะให้ดูเลยนะครับ
Two four five nine three seven.
อ่าโอเคเดี๋ยวรอดูสัญญาณเข้าสักนิดนึง
Menu.
ฟังเสียงกัน เสียงดังอยู่นะครับลูกค้าตัวนี้เสียงค่อนข้างที่จะโอเคเลยดังพอสมควรอยู่ ยังเงียบอยู่นะครับ ด้านข้างเดี๋ยวลอง เนี่ยกดสเกลนะครับ เห็นนะ ถือว่าเสียงดังดีนะครับตัวนี้เสียงลำโพงเสียงลำโพงจะดังออกเบียดๆนะครับไม่ไม่แหลมไม่ไม่แบบแตกพร่าอะไรอย่างงี้ไม่ไม่นะมันจะดังแบบเบียดๆเลย เนี่ยดังทุ้มๆนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณยังไม่มีเข้านะครับ ด้านหลังก็ พอดีพอดีมือนะครับไม่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากเต็มกำพอดีเลยนะครับน้ำหนักเบาครับเนื่องจากว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกด พี ที
ห้ามใช้น้ำยาล้างเล็บขี้ผึ้งหรือสบู่เหลว
ฟังเอฟ เอ็มได้นะครับ
เพราะสารดังกล่าวจะทำให้เห็บระคายเคืองและปล่อยสารพิษเข้าไปในแผลที่มันกัดได้
นี่ครับอันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับลูกค้า เอฟ เอ็มก็สามารถเปิดได้นะครับ
และไม่ควรบิดกระชากบี้ขยี้หรือเจาะตัวเห็บ
นี่ครับ หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นี่ฮะ
เพราะจะทำให้ของเหลวจากตัวเห็บ ซึ่งอาจมีเชื้อโรคถูกปล่อยเข้าสู่บาดแผล และควรล้าง
เนี่ยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ถือว่า กระชับมือนะครับกระชับมือกำลังส่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่กำลังส่งลูกค้าไปดูคลิปที่สองนะครับตัว อี พี สองนะครับจะจะมีอันนี้ให้ดูจะมีกำลังวัดกำลังส่งให้ดูนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือของรุ่นนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ตนะครับช่องต่ออจุดชาร์จ Type C นะครับ ยู เอส บี Type C ให้ ครับตัวนี้สามารถที่จะเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับที่อ่าไม่ว่าจะเป็นของ Samsung ของ vivo อะไรพวกนี้นะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเราสามารถที่จะ ชาร์จได้เลยแม้กระทั่งอยู่ในรถยนต์นะครับเนี่ยครับก็เอามาเสียบด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับด้านหลังตรงนี้จะมี ยู เอส บี Type C ให้เห็นไหมครับ ก็ สามารถที่จะชาร์จในรถยนต์ได้นะครับก็ใช้ที่ชาร์จที่ชาร์จของโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะชาร์จนะแต่ในกล่องจะไม่มีแถมไปให้แค่นั้นเองนะครับในกล่องมันจะเป็นแท่นชาร์จไปให้นะครับแต่ก็สะดวกขึ้นมาก็คือกรณีที่ลูกค้าอาอาจจะใช้เดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนำไป ชาร์จในรถยนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวัดกำลังส่งกันต่อนะครับที่ อี พี สองนะครับผม